ค่ะ ต่อไปจะขอให้น้องทรงธรรมนะคะได้อธิบายถึงพุทธลักษณะขององค์พระเจดีย์ศรีนครนายกนะคะ สักเล็กน้อยค่ะขอเชิญค่ะ
ครับ คือรูปแบบอาคารหลักก็จะเป็นอาคารทรงจตุรมุขนะฮะคือมีมุขอยู่4ด้าน ทางเข้าด้านหน้าด้านทิศหลักก็จะเป็นทิศตะวันออกตามธรรมเนียมของการสร้างอุโบสถของเมืองไทยนะครับ แล้วก็ อีก3ทิศก็คือทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันตกเนี่ยก็จะเป็น ประตูรองนะครับ จริงๆสามารถเข้าได้3ทางประตูด้านหลังสุดคือทิศตะวันตกจะทำเป็นซุ้มตกแต่งเฉยๆ ส่วนพระอุโบสถกับเจดีย์เนี่ยจะเป็นอาคาร2ชั้น ชั้นบนก็คือชั้น2เนี่ยจะเป็นบริเวณที่ไว้เก็บพระบรมสารีริกธาตุ ส่วนพระธาตุเนี่ยจะสามารถมีบันไดวนขึ้นไปเพื่อสักการะได้ แต่ เนื่องจากขนาดเจดีย์ไม่ได้ใหญ่มากนะฮะ ก็อาจจะใช้วิธีเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาให้ สาธุชนนั้นสักการะในวัน สำคัญทางศาสนาต่างๆนะครับ
ค่ะแสดงว่าในพระเจดีย์ศรีนครนายกก็จะประกอบด้วยพระอุโบสถใช่ไหมคะ
และเจดีย์ครับอยู่ด้วยกัน
และเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะขอขอบคุณน้องทรงธรรมอย่างมากนะคะที่ได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับพระธาตุเจดีย์ศรีนครนายกในครั้งนี้ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ